พร้อมขึ้นสู่ฐานจะเป็นยังไง บ่าวรุ่งอีสานมักม่วน สวัสดีครับพวกผมทีมงานบ่าวรุ่งอีสานมักม่วน มื้อนี้ทีมงานจะมาเฮ็ดว่าวกล่องนะครับอันนี้ว่าวกล่องหน่อย20คูณ20อันนี้จะเป็น3เท่าเป็น60นะครับอันนี้ว่าวหน่อยเฮ็ดปล่อยล่องเบิ่งแล้วอยู่ดีนะแต่ว่ามื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดว่าวกล่องใหญ่ยาว3เมตร
ยาว3 เมตร
คือจากนี้มาฮอดนี่จะยาว3เมตรจากนี้มาฮอดนี่จะยาวเมตรหนึ่งเพราะว่าด้านนี้มันนี่มันจะยาวเป็น3เท่าเนาะ3ช่วง1 2 3 3เมตรจะมาเฮ็ดอันใหญ่เดี๋ยวผมจะมาสาธิตอันหน่อยให้เบิ่งก่อนว่ามันจะขึ้นลักษณะใดเป็นจังไดไปเบิ่งกันหน่อยก่อนนี่คือตองมันจะเป็นจังซี่ นี่ตองเข้ามันจะเป็นจังซี่ง่ายๆจังซี่อันนี้ก็ปล่อยแล้วเมื่อวานทดสอบเบิ่งอยู่นะครับก็เลยว่าอันน้อยถ้ามันอยู่ถ้ามันขึ้นก็เลยว่าจะเฮ็ดอันใหญ่ให้พี่น้องเบิ่ง3เมตรไปเลย
กันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์
เนี่ยลักษณะเจ้านี่ เนี่ยนั่นอยู่ล่ะ เนี่ย นั่น เนี่ย ถ้าลมแห้งเนี่ยมันจะโบนิ่งมันจะทรายนะครับ คือต้องลมพอดีต้องลมพอดี เนี่ย เท่บ่ เท่บ่อ้าวงงที่ล่ะทีมงานงง <laughs> งงที่ล่ะเป็นไหน
เดี๋ยวว่าดีหน่อย
นิดหน่อย
ไปอยุลมได้กันเลย
ปล่อยมัดไว้เลยก็ได้ คือลมมันต้องบ่แห้งจนเกินไป คือ ถ้าว่าแม่ลูกเนี่ยลมแห้งได้นะเพราะว่ามันมีหางจองมันมีหางจองแต่ตัวนี้มันบ่มีหางมันต้องบ่ลมบ่แห้ง
มันก็คืนไหนดิ
ต้องลมพอดีมันจังสิแบบอันนี้แต่ว่าขัดใส่ไปใส่มามันก็สวยสวยนะ อ่ะโอเคกะประมาณนี้แล้วครับตัวหน่อย อันนี้คือ20เซน
20 เซน
20คูณ60ตัวที่เขาจะมาเฮ็ดนี่คือ1เมตรคูณ3เมตรไปเบิ่งน้ำกันเลยบ้านี้
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลา
ครับตอนนี้ก็ตัดไม้แล้ว3เมตรก็จะพายตัวนี้เป็น4อันแล้วก็เขาจะมาตัดอีกเมตรหนึ่งแม่นบ่
แม่น
ครบตัวเมตรหนึ่งนี่จะใส่16อันใส่1 4 4 4 16 4 6
อาจแน่เด้อโรคภัยที่เจอจงเศร้าอุตาให้บุญบังไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแทนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบังไฟแสนนำกัน สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบังไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบังไฟได้เบิกฟ้าบูชา
ครับตอนนี้ก็ได้เหลาไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นโครงขอบมันเดี๋ยวก็จะมัดก็ไปลงเนี่ยมัดนี่มัดนี่แล้วก็เงาไปผุนนะครับ3เมตรจากนี้มานี่เมตรหนึ่งจากนี้ไปผุน3เมตรเดี๋ยวเราอันนี้อีกก้อนอีกเหลืออีกอันหนึ่งเพราะว่าทั้งเบิดอันนี้ต้องใส่16อัน นี่ อันนี้ตัวเมตรหนึ่งใส่16อันใส่แล้ว15อันเหลืออีกอันหนึ่ง อันนี้เขาจะใส่สนูน้ำใส่สีเลยว่ามันจะเอาสนูขึ้นได้บ่แต่เมื่อเบิ่งว่าจะเป็นจังไดสนูนี่ก็ดังบ่ค่อยดีปานใดดอก แต่ผู้ใดมีความคิดเห็นว่าจังไดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อว่ากล่องยาว3 เมตรเทื่อแรก
เจ็ด
ถ้าผมก็ติดกระดาษโอ้ลมพัด <laughs> ติดผู้เดียว <laughs> เป็นจังไงบ้าง
ตอนนี้ กำลังพยายามติดอยู่ครับ
สู้กับลมแม่นบ่
แมนครับ
ลมแห้งขนาดเลย
กะต้องกะจังหวะลม
ติดกระดาษไว้
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งาน
นี่พี่น้องเบิ่งที่ล่ะใหญ่บ่เนี่ยกว้างนี่เห็นบ่ใหญ่บ่ขนาดอันนี้น้อยยังซ้ำนั่นขึ้นอยู่ทั้งฟ้านี่คือสิแบบลอยองลงองลงองลงเขาเจ้าสิว่าอิหยังเนาะสิว่าเลยเนาะ
ขามันขึ้นเด้เพราะว่าเที่ยแรกในชีวิตที่เฮ็ด
ฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งห่มกะแบ่งกินข้าวกะกินน้ำกันจนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มใหม่หัวใจอ้ายไหววันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ครับพี่น้องตอนนี้กะได้แล้วครับผมว่าวกล่อง3 เมตรเบิ่งที่ล่ะไงบ่จะขึ้นบ่เดี๋ยวเขาจะเดินทางไปด้วยรถของผมนะครับฟาด8บ่ได้ไปมื้อนี้
พ้อกันไหมน่ะฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสในเด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าอุตสาให้บุญบั้งไฟ
ไปเดินทางไปเบิ่งกันเลย
บูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มใหม่
อ่ะฮอดแล้วพี่น้องบาดนี้ นี่มองเขาจะเรียนเป็นทางคอนกรีตอย่างเดียวเบิ่งนี่
ผมมาแต่งหลังแล้ว
ตอนแรกว่าจะคำเลยเฝ้ามาข้างนอกก่อนเดี๋ยวมาตกแต่งติดสนูติดหนังเฮ็ดตองเฮ็ดหยังเฮ็ดเข้านี่ครับมองเขาจะแล่นไปหม่องฐานหม่องไฟแสนนั่นเห็นบ่ส่งมืดแล้วตอนนี้ก็5:30หน้าหนาวมันมืดเร็วแน่จังหน่อยเดี๋ยวตกแต่งจังหน่อยงามเห็นสวยๆอยู่ดอกพี่น้องอ่ะมาเฮาตกแต่งเลย เดี๋ยวฟังเสียงสนูมันก่อนนะ อันนี้สร้างปืนเฮ็ดทีมงาน ลองฟังมึงก่อนเลยว่าสิดัง ตู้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 ว่าหรือแสดงประวิตรโอ้ยบ่แม่นดู โอ้จะดังเถ่าๆแน่นิดนึงเนาะโอ้ยหนังเอาซ้ำเนี่ยพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้เขาก็สิเน้นว่าวกล่องขึ้นแล้วบ่ขึ้น
ไล่เปีย ไล่เปียบอกไหนมันอ่านเนี่ย
ไล่แปะไล่มัดเฮ็ดเข้าสนุนี่เขามัดเลยบ่
ไล่เปียมันเข้าครับ มาเลยเดี๋ยวมึงมาเลยก็ได้
แต่ว่าคืออ่อนแต่ว่าบางนี้วะ
อ่อนเนี่ยมึงวะ
พี่น้องไม้ตัวนี้มันมัดสนุบ่ได้สรุปแล้วก็ว่าจะบ่ทันได้ใส่สนุดอก
ลองมาก่อน
ลองว่าก่อนแล้วกันให้ว่ามันอยู่โอเคก่อนจังสิมาดามใหม่ใส่สนูใหม่เฮ็ดสนูให้มันดีๆใหม่นี่มันอ่อนแห้งขอเล่นแค่ว่าวขึ้นอยู่ลำก่อนเที่ยวนี่ว่ามันจะอยู่บ่เบิ่งนำกัน
คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำอาย
ตอนนี้ก็เฮ็ดตองเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยเฮ็ดเข้าแล้วเรียบร้อยพี่น้องพร้อมปล่อยแล้วนะครับพร้อมขึ้นสู่ฐานจะเป็นยังไงมึงแลนหรือกูแลน
เอาแรกได้ก็ได้
เดี๋ยวให้ลงแลนนะครับผมจะเป็นผู้ปล่อยมาหอดทงแล้วพัดลมบ่มีปัจจุบันบัดตอนติดพัดว่ามันสิขึ้นปิวว่าซั่นนี่บัดมาหอดนี่ละลมคือบ่แห้งปานใด เดี๋ยวเอาไปตั้งก่อน เดี๋ยว โอ้ นี่ขนาดพี่น้องโอ้ ไปที่ล่ะ โอ้ พ่น สุดยอดเลย
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกัน
เอาลองมึงก่อนครับพี่น้องลองมึงก่อนลองมึงก่อน ไอ้ เอ้ย เดี๋ยว โอ้ โอ้สุดยอดเลย โอ้ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ย อยู่บ่อยู่บ่ อ่ะ ผมเสือกใส่ล่ะ ใส่ อยู่พี่น้องอยู่ ใส่ล่ะเนี่ย โอ้อยู่เสียพี่น้อง อยู่ลมเสียพี่น้องอยู่เลย
ฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสน
อยากแห้งว่ะ เฮ้ยลุงเลี้ยงไม่ได้หรอก โอ้ย
นำกัน
อยู่พี่น้อง
ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นลบบั้งไฟไปนำกันสบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์
เห็นแล้ว
แต่ก็ยังบ่ทัน
ล่มเบิดพี่น้อง ตอนแรกจะอยู่ลงแล้ว ลง
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีก
ต้องมันมาทางใส่หน่อยหนึง
โอ้ยแห้ง
ลมมาแห้งพี่น้องเดี๋ยว
ลมแห้งแต่มันอยู่อยู่นึง
อยู่
แต่ลมมันขาด
ลมมันขาดช่วงหนึ่งเดี๋ยวถ่ายลมแห้งเอาให้อยู่เลยเดี๋ยวนี้
ว่าวดวงใหญ่ต้องใส่ลมแห้ง
ไป เมื่อแห้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลมมีต่างหาก เดี๋ยวไปเอาเบา ว่าไปเรียนมาอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าลมคือบ่มีว่ะ
ต้องหมูมีเอง
ประเทศจุบันมันลมแห้งกว่าซั่นนี่
แต่ลมแห้งนี่อยู่สบายเลย
ไปเลยบ่มีเลย
ลุงแต่ลมแห้งอยู่สบายเลย
ฮะ เขาลมแห้งนี่อยู่เลยพี่น้อง
เมื่อหันมันก็อยู่แล้วเข้านึงมันอยู่แล้วล่ะ
เพิ่งหันที่แรกว่าจะอยู่แล้ว ลมมันขาดตอน
เจ้าเคยสัญญากันไว้มาพอกันไหมหน้าฐานบังไฟมอง
ต้องให้ลมมีต้องใส่ลมหลายเนี่ยจังหน่อย
เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสเนี่ยเด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบังไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแทนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้มวนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขน
ครับพี่น้องตอนนี้ลมกะเริ่มมาแล้วจะ6 โมงแล้วมืดแน่จังหน่อย
คงสิดีถ้าได้
อ่ะพี่น้องลมก็มาแน่แล้วแต่ว่าบ่หลายเด้ต้องให้ลมมาแห้งก่อนซะเพราะสั่นเมื่อยเดี๋ยวถ่าลมก่อนพี่น้องแต่ว่าอาจจะมืดแน่เอาลมมีล่ะพี่น้อง ลมมีล่ะเด้ล่อง เอาปะ มีอยู่เด้ ไปไป นี่ เออไป3 2 1ไปไป ไป ไป ไปละไป ไป ไป ตัวนี้แข็งจังกูเขา พ่อ ลมบ่มี ไหวบ่น้อนี่
เป็นเวลา3 ปีละเดนอ
เดี๋ยวถ้าถามไปลงอีสานนักมวลบางก่อนว่าจะแลนต่อหรือจะพ่อแค่นี้ถ้าปล่อยมือที่มันมีลม
บังไฟอยู่พอวังยังจำได้
A few moments later.
บังไฟน้ำ
สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็บ่ได้อยู่ลมให้พี่น้องเบิ่งนะครับแต่ว่าก็เกือบอยู่ <laughs> มีภาพสวยๆลอยๆให้เบิ่งแหน่นิดหน่อยนะครับคลิปนี้ แต่ว่าก็สิมีแก้มืออีกคลิปนึงฝากติดตามไว้ด้วยพี่น้องยามลมแห้งกลางเว้น สิมาปล่อยพี่น้องเบิ่ง ก็คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
แบบว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแลนลบบังไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มใหม่หัวใจอ้ายไหววันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า